ญี่ปุ่นจับตาแข้งไทยช่วงช้างศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์บุรีรัมย์เจอ BG จบเกมนี้อาจจะได้ฉลองแชมป์ไทยลีก สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเกมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์มีหลากหลายประเด็นน่าสนใจนะครับ รวมไปถึงฟุตบอลไทยลีก จบสัปดาห์นี้อาจจะมีการฉลองแชมป์เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามีเกมตัดสินแชมป์บุรีรัมย์เปิดบ้านเจอกับ BG ก็มาพูดคุยถึงเกมนี้กันด้วยนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในช่วงแรกของคลิปนี้นะครับมาอัปเดตในส่วนของความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยชุดใหญ่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง 2 นัดในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนะครับ อย่างที่ทราบจะพบกับเนปาลในวันที่ 24 มีนาคม และก็พบกับซูรินามในวันที่ 27 มีนาคม ซึ่งเป็น 2 เกมสำคัญนะครับ ล่าสุดมาโน่โพกิ้งก็ได้ประกาศรายชื่อ 27 นักเตะทีมชาติไทยออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแต่ละคนก็น่าสนใจทั้งนั้นนะครับ และอย่างการอุ่นเครื่อง 2 นัดเนี่ยเป็นการเตรียมทีมที่ดีก่อนไปลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือก และมาโน่โพกิ้งเองก็จะได้ลองนักเตะหน้าใหม่ เพื่อเข้ามาประดับให้กับทีมชาติไทยและเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทัพช้างศึกนะครับ ก่อนที่ล่าสุดก็จะเป็นมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ยมาดามแป้งเขาออกมาขอบคุณทุกสโมสรนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็หนุนการทำงานของทีมชาติไทยเป็นอย่างดี ปล่อยนักเตะมาช่วยทัพช้างศึก ถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลและทุกทีมเนี่ยต้องลุ้นกันในหลาย ๆ ด้าน แต่ทุกคนก็พร้อมสนับสนุนทีมชาติไทย มาดามแป้งขอบคุณอย่างมากนะครับ และมาดามแป้งก็บอกว่าฟีฟ่าเดย์ในหนนี้เนี่ยเชื่อว่านักเตะทุกคนพร้อมพิสูจน์ตัวเองเต็มที่ โดยเฉพาะนักเตะหน้าใหม่ที่เข้ามาติดทีมชาติไทย และมาโน่โพกิ้งก็จะลองทีมให้เกิดประโยชน์ที่สุด ก่อนจะไปสู่เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ อันนี้เป็นคำพูดของมาดามแป้งนะครับเขาก็ทำงานเต็มที่นะครับมาดามแป้งในการช่วยสนับสนุนเรื่องราวต่างๆ ทั้งในและนอกสนามให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็สานต่อการทำงานอย่างต่อเนื่อง และที่ผมจะบอกว่าในฟีฟ่าเดย์ในครั้งนี้นะครับ ทีมชาติไทยก็มีนักเตะตัวหลักๆมากันมากมายนะครับ สุภโชคสารชาติ แล้วก็มีในส่วนของศิวรักษ์เทศสูงเนินพี่อุ้มธีรทรบุญมาทัน ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ทราบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักฟุตบอลทีมชาติไทยหลายๆคนเนี่ยตกเป็นข่าวว่ามีทีมจากเจลีกให้ความสนใจและอยากจะดึงตัวไปร่วมทัพในช่วงตลาดเจลีกเลกที่ 2 นะครับหนึ่งในนั้นก็พูดคุยกันมาเสมอก็คือทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับที่ทางมิคามิซังประธานสโมสรเนี่ยได้มอบหมายให้ทีมงานสตาฟโค้ชนำโดยพิธิทิวพลสังกพันธ์เนี่ย scout ฟอร์มการเล่นของนักฟุตบอลไทย ซึ่งพิธิก็ scout ฟอร์มของนักเตะ ที่คาดว่าน่าจะเหมาะกับสไตล์ของซัปโปโรและจะมีการยื่นข้อเสนอดึงตัวมาร่วมทีมในเร็วๆนี้นะครับล่าสุดเนี่ยทางฝั่งซัปโปโรนะครับก็จะเตรียม scout ฟอร์มการเล่นของนักเตะที่อยู่ในข่ายที่ทีมให้ความสนใจในช่วงทีมชาติไทยอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์หนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอกนิษฐ์ปัญญาสุภโชคสารชาติรวมไปถึงวีรเทพป้อมพันธ์คือผมต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับการที่สโมสรจากต่างประเทศเนี่ยจะดึงนักฟุตบอลไทยคนหนึ่งเนี่ยผลงานในลีกก็เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งเลยใช่ไหมผลงานกับทีมชาติอันเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งการันตีว่านักเตะคนเนี้ยจะเป็นที่ให้ความสนใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าสโมสรจากเจลีกเวลาจะ scout ฟอร์มของนักเตะไทยเนี่ยเขาจะมา scout ฟอร์มในเรื่องของการเล่นให้กับทีมชาติไทยเป็นหลักด้วยนะครับอย่างเช่นพี่เจชนาธิปซัปโปโรก็ scout ฟอร์มของพี่เจในการเล่นทีมชาติทั้งคัดบอลโลกและก็รายการต่างๆแล้วก็สโมสรด้วยเช่นเดียวกับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับตอนอังเก้ตัดสินใจดึงพี่อุ้มไปร่วมทีมมารินอสเนี่ยก็เกิดจากการที่อังเก้เนี่ยประทับใจฟอร์มการเล่นของพี่อุ้มธีราทรตอนทีมชาติไทยเจอกับออสเตรเลียซึ่งณปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดนักฟุตบอลไทยเนี่ยสามารถโชว์ฟอร์มดีและเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติไทยได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้ไปเล่นต่างประเทศเยอะมากขึ้นและตัวพิธีเองเนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับว่า ฟีฟ่าเดย์หนเนี่ยที่ทีมชาติไทยจะเจอกับซูรินามแล้วก็เนปาลเนี่ยเขาก็จะ scout ฟอร์มนักฟุตบอลไทยที่อยู่ในข่ายอย่างต่อเนื่องที่เป็นตำแหน่งตัวรุกมีความเร็วสามารถเปลี่ยนเกมให้กับทีมได้ลากเลื้อยได้นะครับก็รอดูแล้วกันว่านักเตะในข่ายที่พิธิออกมาเปิดเผยสเปคมิคามิซังออกมาเปิดเผยเนี่ย จะฟอร์มดีหรือเปล่าในทีมชาติไทยผมว่าให้จับตาดูสุประโชคนะรวมไปถึงเอกนิษฐ์ปัญญาก็เป็น2คนที่อยู่ในแคนดิเดตหลักๆเลยนะครับก็ติดตามกันแล้วก็ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของคู่แข่งทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์อย่างทีมชาติสุรินามกันหน่อยนะครับล่าสุดได้มีการประกาศรายชื่อ 23 แข้งในการมาอุ่นเครื่องกับทัพช้างศึกเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าโอ้โหสุรินามจัดชุดเต็มมาเลยนะก็นำทัพมาโดยกัปตันทีมไลอันดงนะครับนี่เป็นแนวรับจอมเก๋าของทีมคาซิมปาซ่าในลีกตุรกีวัย 35 ปีนะครับเคยคว้าแชมป์ลีกมาแล้วถึง 2 สมัยในลีกสูงสุดของตุรกีนอกจากนี้ครับยังมีลิชิอาโนฮับนะครับแบ็กซ้ายจากเวเนเซียทีมอันดับ 18 ในศึกเซเรียอิตาลีนะครับแล้วก็มีนักเตะอีกหลายๆคนที่ให้ จับตาดูนะครับเชอราโดเบเกอร์อันนี้เป็นกองหน้าวัย 27 ปีค้าแข้งอยู่กับยูเนียนเบอร์ลินทีมอันดับ 8 ของตารางในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็จะมาช่วยทีมชาติซูรินามในครั้งนี้ด้วยนะครับน่าจับตามองหลายๆคนผมว่าเกมอุ่นเครื่อง2แมตช์กับเนปาลและซูรินามโดยเฉพาะแมตช์หลังเนี่ย นักเตะไทยจะได้ประโยชน์และประสบการณ์เยอะมากๆเลย และมาโน่ โพกิ้งก็ได้เตรียมทีมที่ดีเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งโปรแกรมนะครับ 2 นัดในช่วงฟีฟ่าเดย์ของทัพช้างศึกชุดใหญ่เนี่ย 24 มีนาคมพบกับเนปาล 27 มีนาคมพบกับซูรินามนะครับ มีถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีหรือไปดูที่สนามกันได้ นัดเจอเนปาลเนี่ยแข่งที่ชลบุรี ส่วนซูรินามเนี่ยแข่งที่ BG นะครับ ก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกกันได้ครับจากนั้นมาพูดถึงฟุตบอลไทยลีกในสุดสัปดาห์นี้กันหน่อยนะครับ มี1เกมที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจเยอะมากๆ ก็เป็นเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมจ่าฝูงของศึกฟุตบอลไทยลีก จะเปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของ BG ปทุมนะครับ คือเกมนี้เนี่ยพูดตามตรงอาจจะเป็นเกมตัดสินแชมป์ฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะครับ ว่าที่แชมป์เจอกับแชมป์เก่า ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยบุรีรัมย์นะครับมี 57 คะแนนด้วยกัน ส่วน BG ปทุมมีอยู่ 45 คะแนน ห่างกัน 12 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้พูดง่ายๆ ถ้าบุรีรัมย์เปิดบ้านชนะ BG ได้ พวกเขาจะได้ฉลองแชมป์ฟุตบอลไทยลีก จะคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกอย่างเป็นทางการนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งจะอกหักด้วยการไปแพ้จุดโทษแดกู FC มาทำให้พวกเขาไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มของศึกฟุตบอล AFC Champions League นะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการพ่ายแพ้เกมนั้นทั้งที่บุรีรัมย์น่าจะชนะเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของสภาพจิตใจ นักเตะบุรีรัมย์ผมเห็นนะครับจากการโพสต์จากการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้ในเกมเจอกับ BG นะครับ ส่วน BG เนี่ยก็เพิ่งอกหักเหมือนกันนะครับในฟุตบอลถ้วย เพราะว่าไปแพ้เชียงรายมานะครับทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถไปถึงแชมป์ฟุตบอลถ้วยได้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เกมนี้ให้จับตามองให้ดีนะครับ เป็นการโคจรมาพบกันของ2กุนซือดีกรีคุมทีมระดับท็อปเจลีกแล้วก็เคยคุมทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ มาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชของบุรีรัมย์นี่เป็นแชมป์เจลีกกับคาชิมะแอตเลอร์นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงบุรีรัมย์ให้อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนและทำให้บุรีรัมย์แข็งแกร่งสุดๆ ต้องมาเจอกับเทกุระโมรินะครับ อันนี้อดีตเฮดโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นชุด U23 แล้วก็คุมเซนไดประสบความสำเร็จ ก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นของ BG ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยโอ้โหโปรไฟล์เจลีกทั้งคู่ดวลกันมันแน่ๆ และระบบการเล่นก็คล้ายๆกันนะครับ 4-4-2 เคยปะทะกันแล้วในเจลีก เดี๋ยวมาปะทะกันในไทยลีกน่าดูผมคิดว่าคู่เนี้ยจะเป็นฟุตบอลที่เล่นกันมันอ่ะ transition จังหวะการเล่นเกมรุกน่าดูเพราะว่าสไตล์เนี่ยคล้ายๆกันแต่ต้องยอมแล้วว่าอิชิกับบุรีรัมย์เนี่ยพวกเขาพร้อมกว่าในระดับหนึ่งเพราะว่าบุรีรัมย์อยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีและอิชิก็เข้ามาอยู่กับวงการฟุตบอลไทยนานแล้วส่วนเทกุระโมริยังต้องใช้เวลาปรับนะครับแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันที่บุรีรัมย์จะชนะ BG เช่นเดียวกับ BG จะบุกชนะบุรีรัมย์มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าทั้ง2ทีมพอๆกันเลยนะครับตัวผู้เล่นแต่ต้องยอมรับบุรีรัมย์ปีนี้แข็งแกร่งจริงๆครับเงื่อนไขเดียวเลยที่บุรีรัมย์จะคว้าแชมป์ไทยลีกภายในจบนัดนี้นะคือขอแค่ชนะ BG เท่าไหร่ก็ได้ชนะปุ๊บเป็นแชมป์ฉลองได้ทันทีเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเสมอหรือแพ้ BG เนี่ยหลังจากนั้นบุรีรัมย์ต้องการอีก4แต้มจาก4เกมที่เหลือผมมองว่าก็ไม่น่าจะพลาดนะครับเพราะว่า4เกมที่เหลือของบุรีรัมย์เนี่ยไม่นับเจอ BG ก็จะไปเยือนหนองบัวเยือนขอนแก่นเปิดบ้านเจอเชียงรายแล้วก็ไปเยือนสุพรรณเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไม่มีนัดไหนที่เหมาะจะเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการเท่านัดเจอ BG และเพราะเล่นในบ้านเพราะอีก2นัดเนี่ยไปเยือนหมดนะครับ ผมว่าบุรีรัมย์เขาโฟกัสแมตช์นี้มากๆหรือถ้าเกิดเสมอหรือแพ้ BG เนี่ยและถ้าเกิดจบฤดูกาลแต้มเท่ากับ BG เนี่ยบุรีรัมย์จะเสียเปรียบเพราะ head to head เป็นรอง BG แต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ได้ไปตัดสินจนนัดสุดท้ายหรอกผมว่าเดี๋ยวบุรีรัมย์ ก็จบแชมป์ไทยลีกได้ในมองของผมนะครับแต่เกมเนี้ยผมว่าจะเป็นเกมที่ทันกันดุเด็ดเผ็ดมันบุรีรัมย์มีพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนฤบดินทร์ แล้วก็มีสุพนัทเหมือนตาสุประชัยใจเด็ด BG ก็มีพี่ตังสารัตชาววัดวิรชาติอังเดสตุนเยส โอ้โห สนุกนะคู่นี้ติดตามกันให้ดีๆนะครับแต่ผมเชื่อลึกๆนะว่าบุรีรัมย์เขาจะปิดจ็อบเกมนี้และเป็นแชมป์ไทยลีกได้เพราะเล่นในบ้านตัวเองและเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ต้องชนะเพื่อเป็นการปลอบประโลมแฟนฟุตบอลบุรีรัมย์ที่เพิ่งเสียใจมาหลังจากทีมไม่สามารถผ่านไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มได้นะครับอ่ะเพื่อนๆคิดว่าบุรีรัมย์กับ BG ใครจะชนะลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและที่สำคัญฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ